ขอความเจริญในทางพระสัทธรรมจงบังเกิดมีแด่ ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่าน ณ บัดนี้จาก บรรยายธรรมด้วยหัวข้อว่าการงดเว้นจากบาป ตามสุภาษิตว่า อารติวิรติปาปาการงดเว้นจากบาป พอเป็นข้อคิดและแนวทางของการศึกษาสัมมาปฏิบัติ การเรียนรู้เรื่องของบาป ซึ่งเป็นลักษณะของ การเข้าไปทำความเข้าใจ บาปคือการกระทำที่ยังนำผลสู่ของความเสื่อม ความทุกข์ทรมานไม่สบายกายไม่สบายใจ ยังตนให้เดือดร้อนและยังผู้อื่นให้เดือดร้อน เป็น ที่มาของคำว่าบาป หรือความชั่วนั่นเอง เรื่องของการงดเว้นจากบาปนั้นเป็นสิ่งสำคัญเพราะจะทำให้เราได้ เริ่มตั้ง ตนในคุณงามความดีอย่างถูกต้องก็ต้องเรียนรู้เรื่องของการ ศึกษาความเข้าใจกับบาปก่อนแล้วค่อยงดเว้นการกระทำบาป ทางกายวาจาและใจ เว้นบีทาฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเว้นแส่จิตคิดปองสิ่งของใคร เว้นผิดคู่ชู้รักมากหญิงชายเว้นพูดร้ายใส่ความถ้อยคำหยาบ เว้นโกหกหมกคำทำลายมิตร เว้นหลงติดคิดโลภละโมบทรัพย์ เว้นคิดร้ายใจโกรธ คิดโทษบาป เว้นหลงกับบาปชั่วท่วนทั่วเอ่ย เว้นบีทาฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเว้นจากการฆ่าสัตว์สัตว์ที่มีลมหายใจ โดยเจตนาที่ทำให้สัตว์นั้น ได้สิ้นชีวิตไป จะตนเองทำก็ดีหรือยังผู้อื่นให้ทำก็ดีก็ชื่อว่าเป็นที่มาของการ กระทำที่เป็นบาป เว้นแสจิตคิดปองคิดของใคร คิดอยากได้สิ่งของของผู้อื่นมาเป็นของตนจะใช้ผู้อื่นหรือตนกระทำก็ตาม ด้วยเจตนาอย่างแรงกล้า ก็ได้ชื่อว่าเป็นผู้มีบาป เว้นผิดคู่ชู้รักมากหญิงชาย หญิงหรือชายที่มีผู้ปกครองไปล่วงละเมิด กับบุคคลนั้น ด้วยเจตนา และได้มาด้วยอุบายต่างๆก็ได้ชื่อว่าเป็นผู้มีบาป เว้นพูดร้ายใส่ความถ้อยคำหยาบการพูดจาด้วย คำหยาบคาย เหยียดหยาม ดูหมิ่นดูแคลนด้วยเจตนาให้เขาได้เกิดความอับอายและให้เกิดความล่มจม ด้วยการสะสมสาสีใส่คำ หยาบต่างๆก็เป็นมาที่มาของคำว่าเป็นผู้มีบาป เว้นพูดร้ายใส่ความถ้อยคำหยาบเว้นโกหกหมกคำ ทำลายมิตร นะเว้นคำโกหกมดเท็จ ซึ่งนำ ให้เกิดความคลาดเคลื่อนไปจากความเป็นจริงและนำโทษให้กับผู้อื่น แม้ตนจะได้ประโยชน์แต่โทษนั้นก็ยังมาสู่ตนได้ด้วยอาการ พูดคลาดเคลื่อนจากความเป็นจริงหลักฐานอ้างอิง และทำให้เกิดความเข้าใจผิด สิ่งนี้ก็เป็น บาปที่นำมาจากการพูดจาพูดโกหกมดเท็จพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อพูด คำส่อเสียด เว้นหลงติดติดโลภละโมบทรัพย์ ใจอยากจะได้ของเขาหาอุบายหาทางโค่นล้มแล้ว ไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็เอาด้วยกลไม่ได้ด้วยมนต์ก็ด้วยคาถา เพราะเพื่อให้ได้มาซึ่ง ความต้องการเพื่อประโยชน์ใน ความอยากได้อยากมีของตน ก็ได้ชื่อว่าเป็นผู้มีบาปทางใจ เว้นคิดร้ายใจโกรธคิดโทษบาป มีใจปองร้ายจองเวรจองกรรมต่อบุคคลอื่นที่ตนไม่ชอบใจหาทางก็ล้ม แล้วก็คิดร้ายอยู่ตลอดเวลาเมื่อได้โอกาสช่องอก ที่จะทำให้ตนได้ประโยชน์ก็ดำเนินการนั้นให้สำเร็จก็ชื่อว่า เป็นบาปทางใจ เว้นหลงกับบาปชั่วท่วนทั่วตัวเอ่ยหลงกับการกระทำ ทางกายวาจาและทางใจมีความเห็นผิดไม่เชื่อบุญเชื่อบาป คุณโทษประโยชน์ไม่ใช่ประโยชน์แล้ว ก็นำมาซึ่งของความ ทรมานทางใจและทรมานทางกายที่ยังตนให้เดือดร้อนและผู้อื่นเดือดร้อน การที่เราได้ยึดหลักธรรมอารติวิรติปาปางดเว้นจากบาปซึ่งเป็นสุภาษิตที่มีมาในมงคลสูตรที่พระพุทธเจ้าตรัสเอาไว้ เป็นพื้นฐานทางใจให้เราได้ มีคุณธรรมเนี่ย ที่จะเกิดการคุ้มครองจิตเรียกว่าเทวตาธรรมธรรมของเทวดาว่า หิริ คือความละอายชั่วโอตปะคือความเกรงกลัวต่อบาป ความละอายชั่วเกรงกลัวต่อบาปเราก็จะไม่นำตนไปสู่ของการสั่งสมอบรมบาป ตามพุทธภาษิตว่า ปาปัญเจปุริโสกยิรานะนังกยิราปุณปุนัง นาตัมหิฉันทังกยิราถะทุโขปาปัสสะอุจโย หากบุคคลทำบาปไปก็ไม่ควรทำบาปนั้นซ้ำอีก ไม่ควรทำความพอใจในบาปนั้นเพราะการสั่งสมบาป นำทุกข์มาให้ ไม่ควรพอใจ ในการกระทำนั้นควรมีความละอายชั่วเกรงกลัวบาป เพราะการสั่งสมบาปนำทุกข์มาให้ กลัวคนด่าติฉินนินทาตนกลัวถึงผลลงโทษบทกฎหมาย กลัวแรงกรรมให้ผลเมื่อตนตายกลัวผลร้ายปัจจุบันทันทีเอ่ย ความกลัวเหล่านี้ก็จะนำมาซึ่ง สร้างคุณธรรม เทวตาธรรมธรรมของเทวดาธรรมคุ้มครองโลกธรรมคุ้มครอง ตัวตนของตนและคุ้มครองสังคมให้มีความละอายชั่วและเกรงกลัวบาป เมื่อเรามีลักษณะเช่นนั้นก็จะทำให้ตนนั้น ได้มีจิตสำนึก คำนึงถึงอายุสู่ความแก่คำนึงถึงพ่อแม่และญาติกา คำนึงถึงการงานหนุนศึกษา คำนึงถึงตนว่าปัญญาดี คำนึงถึงศาสนาศาสดาศาสนาพุทธคำนึงถึงที่สุดจุดกรรมชี้ คำนึงถึงบุญกรรมธรรม กรรมความดีคำนึงถึงหน้าที่สร้างดีเอ่ย คำนึงถึงอายุสู่ความแก่เราจะทำบาปไปทำไมเพราะเราก็ หนีพ้นสัจธรรมความจริงไม่ได้อยู่แล้วคือแก่เจ็บและก็ตายในที่สุด เหตุนั้นควรตั้งต้นในความดีเอาไว้ให้มากคำนึงถึงพ่อแม่และญาติกานึกถึงหน้าของพ่อของแม่ของญาติของตน คนที่เขารักจากที่เขาคิดถึง คำนึงถึงคุณบุญเหล่านี้แล้วไม่ทำให้เสียชื่อ ต่อบิดามารดาต่อญาติกาของตน คำนึงถึงการงาน สถานศึกษาการงานที่ตนได้มาจากสถานศึกษาที่อบรม ไม่ทำให้การงานองค์กรองค์การ ของตนนั้นได้เสื่อมเสียเพราะตนได้ทำความไม่ดี และจากนั้นก็ยังไปสู่สถานศึกษาที่เป็นพื้นฐานความรู้ เพื่อประกอบสัมมาอาชีพจากสถานศึกษานั้น ก็นึกถึงครูบาอาจารย์นึกถึงสิ่งที่ได้รับความรู้อบรมดีมาจากสถานศึกษานั้นก็ เว้นชั่วละอายตัว ไม่ ทำความชั่วตั้งตัวในความดีอยู่ตลอดเวลาคำนึงถึงตนว่าปัญญาดีเราเป็นปัญญาชนชนผู้มีความรอบรู้ ก็ควรที่จะ ทำตนเป็นแบบอย่างนำทางที่ดีแก่หมู่ชน คำนึงถึง ศาสดาศาสนาพุทธเราเป็นชาวพุทธก็นึกถึงพระศาสดา เมื่อระลึกถึงคุณของพระศาสดาและคำสอนของพระพุทธเจ้าเราก็ไม่กล้าทำความชั่ว คำนึงถึงที่สุดจุดกรรมชี้ผลที่สุดใครทำอะไรแบบไหนอย่างไรก็หนีพ้นสิ่งที่ตนทำไม่ได้กรรมดีและกรรมชั่วอยู่ที่ตัวทำสูงต่ำอยู่ที่ทำตัวเปรียบเหมือนหว่านพืชเช่นใดย่อมได้ผลเช่นนั้น คำนึงถึงบุญกรรมทำความดี เมื่อเรามีจิตสำนึกที่ดีความดีที่จะจารึกและชื่อเสียงเอาไว้ ให้เป็นที่ตราตรึง ตายแล้วคนก็อยากเผาเพราะเราได้สร้างความดีเอาไว้ คือบุญกรรม บุญ เป็นความดีแห่งชีวิตนำดลจิตทุกสุขทุกสถาน บุญนำให้ทรัพย์ยิ่งสริงคารบุญนำผ่านสุขสมความร่มเย็น มีพระพุทธภาษิต ให้เราได้สำนึกว่าอภิธเรทะกัลยาเน ปาปาจิตตังนิวารเยทันทังหิกรโตปุญญังปาปสมิงระมติมโน บุคคลควรเร่งรีบทำบุญ ควรห้ามจิตจากบาปเพราะเมื่อทำบุญช้าไป ใจจะยินดีไปในบาปควรเร่งรีบทำบุญ ให้ สูงปรุงให้สวย นำให้รวยช่วยให้เรารอดจากความเสื่อมสู่ความเจริญในหน้าที่การงาน คือเจริญด้วยอายุลุร้อยปีเจริญด้วยสีบุญทรงนำกรรมกำหนด เจริญด้วยทรัพย์ทั่วทุกถิ่นกินไม่หมด เจริญด้วยยศหน้าที่ยิ่งทุกสิ่งล้ำ เจริญด้วยกำลังทางกายจิตไม่คิดละ เจริญด้วยวรรณะคุณแซ่ซองผิวผ่องงาม เจริญด้วยสุขทุกทิพาราตรียาม เจริญด้วยพระธรรมคำสอนในทางพุทธศาสนาโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของ การสั่งสมบุญว่าปุญญัญเจปุริโสกยิรากยิราเทนังปุณปุนัง ตัมหิฉันทังกยิราทะสุโขปุญญสะอุจจโย หากบุคคล จะทำบุญก็ควรทำบุญนั้นบ่อยๆควรทำความพอใจในบุญนั้น เพราะการสั่งสมบุญนำสุขมาให้ สิ่งนี้เป็นเรื่องจำเป็นนึกถึง บุญกรรมทำความดีนึกถึงหน้าที่สร้างดีเอ่ยหน้าที่ของตน ก็ทำให้สมบูรณ์แบบ ของความเป็นเราจะเป็นหน้าที่ในช่วงของวัยใดก็ตาม วัยเด็กเล็กหนุ่มสาวเฒ่าแก่ชราหน้าที่ของตนหน้าที่เป็นพระหน้าที่เป็นข้าราชการหน้าที่เป็นพ่อแม่หน้าเป็นหน้าที่เป็นลูกศิษย์หรือเป็น สามีภรรยาเป็นต้นก็พึงทำหน้าที่ให้ดีไม่เบียดเบียนตนและผู้อื่นให้เดือดร้อน อย่างนี้ก็ชื่อว่าเราได้มีความคำนึงถึง สิ่งที่เป็นหน้าที่ที่เป็นเครื่องปฏิบัติ คำว่างดเว้นจากบาปก็เกิดขึ้นเพราะมีหิริโอตตัปปะคือความละอายชั่วเกรงกลัวบาป และได้คำนึงถึงอายุสู่ความแก่คำนึงถึงพ่อแม่และญาติกา คำนึงถึงการงานสถานศึกษาคำนึงถึงตนว่าปัญญาดี คำนึงถึงศาสดาศาสนาพุทธคำนึงถึงที่สุดจุดกรรมชี้คำนึงถึงบุญกรรมทำความดีคำนึงถึงหน้าที่สร้างดีเอ่ย ก็ขออนุโมทนาในส่วนของคุณงามความดีและการประพฤติปฏิบัติ งดเว้นจากบาปกำกับความดีของทุกท่านโสติเตโหตุสัพพทาขอความสวัสดีจงมีแก่ท่านในการทั้งปวง จงเป็นผู้มีอายุยืนยงคงร้อยปีมีผิวดีงดงามสมตามวัย มีความสุข ทุกอย่างทั้งกายใจ มีแรงกายแรงจิตคิดสร้างสรรค์มีไหวพริบแก้ไขไปทั่วถิ่นมีทรัพย์สินสมบัติพัสถาน มียศถาบรรดาศักดิ์อัครฐาน มีสวรรค์บุญทิพย์สู่นิพพานในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อด้วยกันทุกท่านขอเจริญในธรรม